ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันศุกร์ที่ 9 พฤษภาคม 2568 กรุงเทพ 9 พฤษภาคม 2568 ใกล้เข้ามาทุกทีสำหรับเส้นตายความเป็นกลางทางคาร์บอนและการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ของประเทศไทย True Digital Park เดินหน้าต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 กับภารกิจผลักดันและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนบนเส้นทางสู่เป้าหมาย Net Zero ในงาน Decarbonize Thailand Symposium 2025 Deep Dive from Trend to Solution เจาะลึกเส้นทางสู่อนาคตที่ยั่งยืนจากเทรนด์สู่โซลูชันตอบโจทย์องค์กรที่กำลังมองหาโซลูชันพร้อมใช้จากสตาร์ทอัพเพื่อลดคาร์บอนเป็นศูนย์และสตาร์ทอัพที่ต้องการนำเสนอนวัตกรรมโซลูชันล้ำยุครวมถึงบุคคลทั่วไปที่สนใจมีส่วนร่วมสร้างโลกที่ยั่งยืนงานเดียวครบทั้งความรู้เทรนด์โลกด้านความยั่งยืนและหลากหลายมุมมองของผู้นำในภาคอุตสาหกรรมผู้กำหนดนโยบายและนักคิดเชิงนวัตกรรมพร้อมพบสตาร์ทอัพทั้งไทยและต่างประเทศกว่า 30 รายกับผลงานนวัตกรรม Climate Tech ที่ใช้งานได้และสร้างผลลัพธ์จริงใน 5 กลุ่มอุตสาหกรรมได้แก่ยานยนต์ไฟฟ้าเทคโนโลยีเมืองและอาคารสีเขียวการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเทคโนโลยีการเกษตรและพลังงานจัดเต็มตลอดวันทั้งเสวนากรณีศึกษาจากองค์กรชั้นนำและกิจกรรมพบปะเครือข่ายพันธมิตรต่อยอดธุรกิจร่วมส่งเสริมการเติบโตของสตาร์ทอัพขับเคลื่อนสู่อนาคตที่ยั่งยืนไปด้วยกันในงาน Decarbonize Thailand Symposium 2025 วันอังคารที่ 20 พฤษภาคม 2568 ณ แกรนด์ฮอลล์ชั้น 3 True Digital Park West เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2568 นายธีรัตน์ อัตนวานิช อธิบดีกรมศุลกากร พร้อมด้วยนายวิสิทธิ์ วชิระวิรุณ ผู้อำนวยการสำนักงานสรรพสามิตภาคที่ 7 ผู้แทนจากกรมสรรพสามิตและว่าที่พันตำรวจตรีธีรพงษ์ดีนุชสารวัตรสถานีตำรวจน้ำ 6 กองกำกับการ 4 กองบังคับการตำรวจน้ำผู้แทนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้าร่วมสังเกตการณ์วิธีปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับโครงการจำหน่ายน้ำมันดีเซลสำหรับชาวประมงในเขตต่อเนื่องของราชอาณาจักรโครงการน้ำมันเขียวและเข้าตรวจเยี่ยมผู้ประกอบการสถานีบริการจำหน่ายน้ำมันในเขตต่อเนื่องณสถานีบริการวีนัส 10 ของบริษัทไทยแหลมทองค้าน้ำมันประมงจำกัดเพื่อรับฟังปัญหาและอุปสรรครวมถึงข้อเสนอแนะและข้อเรียกร้องต่างๆของผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการน้ำมันเขียว ห้องอาหารจีนหยก โรงแรมดิอมรอน เชิญชวนชิมเมนูแนะนำช่วงฤดูร้อน ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ ด้วยไส้แก้วซอสหม่าล่า ซึ่งเริ่มจากกระบวนการคัดเลือกไส้เป็ดที่มีความเหนียวนุ่มไม่ขาดตอน ล้างด้วยกรรมวิธีที่ละเอียดอ่อนทำให้ไม่มีกลิ่น ต้มในน้ำร้อนที่อุณหภูมิพอเหมาะ แล้วจึงนำมาผัดกับซอสหม่าล่า สูตรเด็ด โดยเชฟลำพูน ประพฤกษ์ธรรม พ่อครัวใหญ่ จัดบริการทั้งมื้อกลางวันและเย็น เพียงที่ละ 599 บาทถ้วน พร้อมเมนูตามสั่งอื่นๆ อีกมากมายให้เลือกอิ่มอร่อย สนับสนุนโดย
หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดร.พีรวัตรและดร.ทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 026291444
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา1ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขา2ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขา3เปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท MIT Interfood จำกัดมาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 083 599 94